เป็นหยังคือบ่ถูสบู่ มาดา มาดา ถามก็บ่ปาก
เบ็บออกตอนนี้แล้ว
เย็นบ่ เย็นบ่ มาดา น้องมาดา บ่กิน
อ่ะ เดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียจ
กิน กิน กินให้เยอะ
ๆ บ่กิน บ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะ เด็ดเด้ไว้น้ำเย็น
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
เอาน้ำแดง น้ำแดง น้ำแดงให้เจ๊
ล้างหน้านะ
ไปล้างหน้า ไปลูบปากออกพร้อม แปรงเสร็จหรือยัง ล้างหน้า เอา มันน้ำอิหยังนะมาดา ไปซ่วยหน้าไหม
ซ่วยหน้านำอ้ายไหม
มันร้อนไป เบิ่งดู มาแอบทำอะไรเนี่ย มาดาเนี่ย ทำอะไร ป๊ามันล้างมือตัวเนี่ย ล้างร้อนๆ ล้างออกให้มันหมด เก่งมาก เก่งมากเลย เอา แอบมาทำอะไรนี่ ทำอะไร แอบมาล้างมือเหรอ ล้างให้สะอาดนะ ถู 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 หูออก หูออก แซ่บบ่มาดา กินอีหยังเนี่ย ไอติม ป๊าด ขนมแหม คือมาหลายแท้ ลูกโป่งก็หลาย ให้กินนำแหน่ กินด้วยหน่อย แซ่บบ่
เอาตัวมาก่อน
เก็บได้บ่ มันอยู่สูง มันสิตกเด้ มันสิตก มันสิตกมาดา เก็บบ่ได้ดอก มันอยู่สูง ป๊าด อิหยังนะมาดา ให้พ่อกินนำแหน่เด้อเนี่ย มาม่าเนี่ยเด้อ มาม่าสั่งหน่อย
บ่
กินนะ กินนะ
อันนี้กินบ่เนี่ย เปิดบ่เนี่ย
เอามาดา
เปิด
ฮะ
เปิด
มาดา
กินกัน กินกินหมดกัน
กินแล้วเนี่ย
จะเปิดหลายอันเลยพร้อมกันนะ
กินแล้วเนี่ย เอา
กินแม่กินน่ะ
อีหล่าสิเอาอีหยัง เอา อุ๊ย ขี้โพสวด โอ้ย ขี้โพแหม มันคือเป็นจั่งซั้น เว้ย ย้าน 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 ย้านขี้โพ บ่